ใส่หน้ากากสีอะไรดีที่สุดนะคะ สีขาว สีดำ สีฟ้า สีสดใส หรือแบบที่เป็นใสๆเลยนะคะ วันนี้ค่ะ แอนได้ไปอ่านเจอในงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ของมหาวิทยาลัย University of South Florida นะคะ เขาได้ทำงานวิจัยในร้านอาหารและโรงแรมเลยนะ เขาถามลูกค้าโดยให้พนักงานเนี่ยที่เป็นคนเอเชีย คนผิวดำและคนผิวขาวนะคะ ใส่หน้ากากในรูปแบบต่างๆที่มีอยู่ตามท้องตลาดนะคะ และถามลูกค้าว่าคุณอยากที่จะเข้าหาหรือใช้บริการกับลูกค้ากับพนักงานคนไหนมากที่สุด คราวนี้ผลงานวิจัยก็ออกมาแล้วนะคะว่าลูกค้าพึงพอใจหน้ากากสีขาวค่ะทุกคนมากที่สุดค่ะนะคะ เพราะเชื่อว่าสีขาวน่าจะเป็นสีที่ทำให้รู้สึกว่าสะอาดถูกหลักอนามัยนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเพื่อนๆลองเอาไปประยุกต์ใช้ดูนะคะ ลองไปหาหน้ากากสีขาวใส่ หรือถ้าใครที่ยังใช้ของเดิมไม่หมด ถ้าใช้ของเดิมหมดแล้วแนะนำให้ซื้ออันใหม่เป็นสีขาวนะคะ